สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Get Lock Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเช็คอินห้องนะครับ ผ่านโปรแกรม Elegante กันนะครับ ในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบขึ้นมานะครับ การเช็คอินนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกครับ เรียกว่าการเช็คอินแบบเรียลไทม์ครับ คือมีลูกค้า walk in เข้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์ครับ ก็ทำการเช็คอินให้ณช่วงเวลานั้นเลยครับ ประเภทที่ 2 ครับ คือมีลูกค้า booking เข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาทำการเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์ครับ เรามาดูลูกค้าประเภทแรกครับ คือwalk in เข้ามานะครับผม มีลูกค้า walk in เข้ามานะครับ เป็นลูกค้ารายเก่า ชื่อบริษัท Guest System ประเทศไทยครับผม เราก็ทำการคลิกเลือกหมายเลขห้องที่ลูกค้าจะเช็คอินครับ ยกตัวอย่างเป็นห้อง 201 นะครับ ก็ทำการคลิกเลือกหมายเลขห้อง 201 นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าเช็คอินห้องครับ จะปรากฏหน้าต่างรายละเอียดลูกค้าขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้ารายใหม่ สามารถพิมพ์ข้อมูลลูกค้าเข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทบุคคลธรรมดานะครับ สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ รหัสถ้าเป็นลูกค้ารายเก่าครับ คลิกจุด 3 จุดนะครับ ข้างหลังรหัสลูกค้าตรงนี้ครับ สามารถค้นหาได้เลยครับผม ค้นหาจากรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า ชื่อสาขา เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเลขที่ผู้เสียภาษี หรือว่าจะเป็นรหัสบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้ผมเจอนะครับ บริษัท Guest System ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเลือกข้อมูลบริษัทขึ้นมาได้เลยนะครับ หน้าจอของเราก็จะดึงข้อมูลบริษัท Guest System ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นข้อมูลของบริษัทเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ กดคำว่าบันทึก ตึงนะครับ ป้อนเข้าไปครับว่าห้องนี้ลูกค้าพักกี่ท่านครับ จะเป็น 1 ท่านหรือ 2 ท่านก็ได้นะครับ อันนี้คงพัก 1 ท่าน หมายเหตุตรงนี้นะครับ สามารถใส่ชื่อลูกค้าที่เข้าพักได้นะครับผมนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยครับ สังเกตดูนะครับผมจากห้องสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ คือสถานะเช็คอินไปแล้ว 1 ห้องนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนต่อมาครับ เมื่อเราทำการเช็คอินให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการอัพคีย์การ์ดให้กับลูกค้าด้วย โดยการดับเบิลคลิกห้อง 201 ขึ้นมาครับ จะปรากฏหน้าต่างเช็คอินขึ้นมานะครับผม ในที่นี้ครับ สามารถนะครับผม 1 นะครับ ถ้าชำระเงินก่อนก็ติ๊กเลือกช่องรายการทั้งหมดได้เลยนะครับ สังเกตดูด้านบนครับ จะเป็นข้อมูลหมายเลขห้อง 201 รวมเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ เสร็จแล้วเมื่อติ๊กเลือกรายการเสร็จแล้วนะครับผม ลูกค้าจะชำระเป็นมีทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับ มีเงินสด บัตรเครดิต เงินโอนนะครับ สมมุติลูกค้าชำระเป็นเงินสดนะครับ ผมก็ติ๊กเลือกรายการแล้วกดคำว่าเงินสดครับ ต้องการชำระเงินสดได้ 2 รายการใช่หรือไม่ตอบ yes นะครับผม แล้วก็ลงวันที่ที่เขาจ่ายเงินนะครับผมตัวนี้นะครับ ผมกดบันทึกต่อไปนะครับ เมื่อชำระเงินเสร็จแล้ว ยอดรวมทั้งสิ้นก็จะกลายเป็น0 บาททันทีนะครับ ต่อมาครับทำการอัพคีย์การ์ดให้กับลูกค้าครับ โดยการกดปุ่มที่คีย์การ์ดตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วเมื่อโชว์ข้อมูลหมายเลขห้อง 201 ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ ก็ทำการนะครับผมเอาการ์ดเปล่าวางที่ตัวออกการ์ดนะครับผม เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกครับ โปรแกรมก็จะคีย์ข้อมูลนะครับผมของลูกค้าลงเข้าไปสู่ตัวบัตรครับผม ก็นำบัตรตัวนี้ไปใช้สามารถเปิดห้องพักได้ตามปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการการ์ด2ใบครับนำการ์ดเปล่าใบที่ 2 วางที่ตัวออกการ์ดครับ เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกครับ ก็ทำการอัพคีย์การ์ดทั้งหมด 2 ใบนะครับ เมื่อทำการอัพคีย์การ์ดเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ ก็กดออกได้เลย ก็จะปรากฏหน้าต่างปกตินะครับผม นี่คือวิธีการเช็คอินประเภทลูกค้าแบบ real time นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการเช็คอินลูกค้าแบบ Booking ครับผม ก็จะเป็นห้องสีเหลืองตัวนี้นะครับ ที่มีลูกค้า Booking ขึ้นมา ยกตัวอย่างครับ คุณอรินชัยสมาพิสุทธิ์นะครับ มาเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ที่มีการ Booking ขึ้นมา ผมก็ทำการดับเบิลคลิกห้องสีเหลืองของคุณอรินชัยขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างห้องพักลูกค้าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะอัพคีย์การ์ดนะครับ สังเกตดู มันจะเป็นสีเทาๆครับ เราจะไม่สามารถอัพคีย์การ์ดได้นะครับผม ต้องกดคำว่าเช็คอินตรงนี้ก่อนนะครับผมปึ้งคือมีลูกค้ามาเช็คอิน ข้อมูลก็จะโชว์ว่า เช็คอินเอกสารเลขที่ Booking ก็จะโชว์ขึ้นมา คุณต้องการทำต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดทำต่อก็ตอบ yes ไปได้เลยครับในส่วนนี้ สังเกตดูนะครับ ทางห้อง 501 ก็จะกลายเป็นสีแดงขึ้นมาแล้วครับในส่วนนี้ เมนูต่อมาครับผม ก็ทำการชำระเงินครับในส่วนนี้นะครับ ยอดเงินของห้อง 501 จะรวมอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ ก็มาดูรายการด้านล่างครับ ค่า room rate ค่าห้อง 1 วันที่ 28 1,000 บาท วันที่ 29 มีนาที่ 1,000 บาท แสดงว่าคุณอรินชัยพักทั้งหมด 2 คืนนะครับ ในส่วนนี้มีค่ามัดจำการ์ด300เลยรวมกันเป็น 2,300 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าจะชำระเงิน ติ๊กเลือกรายการได้เลยครับ โดยการติ๊กออกก็ได้ในส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วชำระเป็นในส่วนนี้ก็เป็นผมเป็นเงินโอนก็ได้นะครับ คุณต้องการชำระ เงินโอนจำนวน 3 รายการใช่หรือไม่นะครับ ก็ตอบ yes ครับผม ลงวันที่ที่ลูกค้าจ่ายครับ ปึ้ง ต่อมาครับ ลูกค้าโอนมา จากธนาคารไหน สมมุติเป็นธนาคาร เป็นธนาคาร กสิกรแบงก์ผมก็เลือกกสิกรครับ และกดบันทึกได้เลยนะครับ ใส่หมายเลขอ้างอิงครับผมว่าลูกค้าโอนครับเป็นหมายเลขอะไรเข้ามา นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับตัวนี้ ต่อมาครับอัพคีย์การ์ดครับ ก็กดปุ่มที่คีย์การ์ดตัวนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำการ์ดเปล่ามาวางที่ตัวออกการ์ดนะครับ ก็กดคำว่าบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการอัพข้อมูลนะครับ สู่ตัวการ์ดเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าต้องการการ์ด2ใบ ก็นำการ์ดใบที่2ครับ มาวางที่ตัวออกการ์ดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมครับผม ก็ทำการออกการ์ด2ใบนะครับ กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดออกได้เลยนะครับ แล้วกดออกได้เลยนะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับ วิธีการเช็คอินห้องพักนะครับผม